เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้กันบ้างนะครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่ามีแรง P นะครับ ขนาด ห้าสิบ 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 ตันนะครับ ห้าสิบ ตัน กระทำอยู่ที่จุด A ก็คือตรงนี้นะครับ ให้หาผลจากการย้ายแรง P ไปที่จุด C นะครับ ย้ายไปที่จุด C ก็คือตรงนี้ ถ้าเรามาสเก็ตรูปด้วยกันใหม่นะครับ ก็จะได้รูปในลักษณะนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะมีแนวดิ่งนะครับ มีแนวดิ่ง แล้วก็จะมีจุด C อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำมุม สิบห้า องศานะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด B นะครับ แล้วหลังจากตรงนี้ก็จะมีแนวราบเป็นอ้างอิงก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ อาจารย์เขียนไม่ถูกสเกลไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด A ที่ว่านะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม สามสิบ องศาครับ ก็จะได้ลักษณะรูปนี้ออกมา คราวนี้ผลจากการย้ายแรงไปที่แรง P ตัวนี้นะครับ ไปที่จุด C เนี่ย ก็ถ้าโดยหลักการก็เติมแรงเข้าไปถูกไหมฮะ อยากย้ายไปตรงนี้ก็เติมแรงตรงนี้เข้าไปนะครับ คู่นี้ คู่นี้ก็คือตรงนี้นะครับ แรงที่อาจารย์ทำหยิกๆเนี่ยนะครับ กับแรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิด couple ในทิศทางที่เป็นทิศทางหมุนนะครับ หมุนในลักษณะไหนครับ ตามเข็มนาฬิกาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุดท้ายของการย้ายแรงเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับชิ้นนี้นะครับ มีแรง P มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็มี couple ตัวหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ couple ตัวนี้ก็หมุนในลักษณะนี้ คราวนี้ตัว couple ตัวนี้เนี่ยเอ่อมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะเพราะว่าเราเคยเรียนรู้มาแล้วว่า couple เนี่ยมันย้ายย้ายตำแหน่งได้โดยที่มันไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผลจากการย้ายแรงเนี่ยก็จะให้ผลดังที่ที่เราได้ได้แสดงให้ดูในรูปขวามือสุดเนี่ยนะครับ คราวนี้ก็ก่อนจะย้ายแรงเนี่ยก็คำนวณคำนวณกันก่อนนะครับ เวลาเราย้ายแรงเนี่ยมันจะเกิดโมเมนต์ couple ขึ้นตัวนี้ถูกไหมฮะ ซึ่ง couple ตัวนี้เนี่ยเราเคยคุยให้ฟังแล้วว่ามันมีผลเทียบเท่ากับการคิดโมเมนต์ของแรง P รอบจุด C ก็คือจุดนี้ คิดโมเมนต์ของแรง P รอบจุด C จุดนี้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับก็คือ ก็คือใช้วิธีเวกเตอร์นะครับ วิธีเวกเตอร์ก็ต้องลากเวกเตอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาจากจุด C ไปยังจุดที่แนวแรงกระทำอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ก็เลือกลากลากไปอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งชื่อว่า อาร์ ซี เอ นะครับคราวนี้เพื่อจะบอกพิกัด อาร์ ซี เอ ได้เนี่ยมันก็ต้องติดแกนอ้างอิงถูกไหมฮะโจทย์บอกให้มาแล้วนะครับตรงนี้เป็นแกน y แล้วก็ตรงนี้เป็นแกน x นะครับเพราะฉะนั้นพิกัดที่จุด C ก็จะเป็นพิกัดศูนย์ ศูนย์ละนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกใช้วิธีเวกเตอร์ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ คราวนี้อยากจะได้พิกัดที่จุด A ทำไงข้อนี้ไม่ง่ายละเพราะว่า ค่าพิกัดนี่หายากนะครับก็ค่อยๆคำนวณด้วยกันนะครับสมมุติว่า ให้ระยะความสูงตรงนี้นะครับ เป็น เอช หนึ่ง นะครับความสูงตรงนี้เป็น เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็ให้ระยะตรงนี้นะครับระยะตรงนี้ เป็น แอล หนึ่ง นะครับ ในทำนองเดียวกันครับก็จะให้ระยะตรงนี้นะครับ ระยะตามแนวราบนะครับตรงนี้เป็น แอล สอง นะครับ แล้วก็ ระยะความสูงตรงนี้เนี่ยเป็นเป็น เอช สอง นะครับ นักเรียนก็จะหา ระยะ แอล เอช อะไรพวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองลองดูด้วยกันนะครับอย่างระยะ เอช หนึ่ง เนี่ย นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้มุมสิบห้าถูกไหมฮะลากตรงนี้มาตั้งฉากเพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ เดี๋ยวใส่ระยะให้เรียบร้อยก่อนนะครับโจทย์บอกระยะให้ด้วยตรงนี้สามร้อยห้านะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย โจทย์ให้ระยะมาสามร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง ก็ไม่ยากนะครับ เอช หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้า คอสสิบห้า นะครับกดเครื่องคิดเลขแถมให้เลยนะครับก็จะได้ เอช หนึ่ง ออกมามีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ จุดหกศูนย์ นะครับตัวต่อไปคือระยะ แอล หนึ่ง บ้างนะครับ แอล หนึ่ง เนี่ยมันอยู่ด้านตรงข้ามมุมสิบห้า เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น สามร้อยห้า ไซน์ ไซน์ สิบห้า นะครับกดเครื่องคิดเลขแถมมาเลยนะครับก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบแปด จุดเก้าสาม นะครับตัวต่อไปคือ ระยะ เอช สอง บ้างนะครับ เอช สอง นักเรียนก็ดูก็ทำสามเหลี่ยมรูปนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง นะครับก็จะเห็นว่าตัวระยะ เอช สอง เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า นะครับคราวนี้ เอช สอง อยู่ด้านตรงข้ามมุมสามสิบเห็นไหมฮะอยู่ตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นก็เป็นสามร้อยห้าสิบห้า ไซน์ ไซน์ สามสิบ นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาเลยก็ได้นะครับก็ได้ออกมาว่า เอช สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตัวสุดท้ายคือ แอล สอง นะครับ แอล สอง ก็มีค่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบห้า คอส สามสิบ นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ออกมาว่า แอล สอง เนี่ยเท่ากับ สามร้อยเจ็ด นะครับจุดสี่สาม เอาละเราได้ L มาครบแล้วนะครับ ถ้าเราได้ L มาก็ได้พิกัดมาแหละครับ เพราะว่าจุด A เนี่ยนะครับพิกัดที่จุด A นะครับ ก็เป็น พิกัดที่จุด A นะครับเขียนนี้แล้วกันนะครับพิกัด A ตามแกน x นะครับ ตามแกน x พิกัด A ตามแกน x มันก็มีค่าเท่ากับ แอล หนึ่ง บวกด้วย แอล สอง เห็นไหมครับ ส่วนพิกัด พิกัดของ A ตามแกน ตามแกน y บ้างนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับลบของ เพราะว่ามันอยู่แกน y มันชี้ขึ้นถูกไหมฮะ ขึ้นไปเป็นบวก คราวนี้ตัว A เนี่ยมันอยู่ต่ำลงมานะครับ อยู่ลงมาทางนี้ สวนลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับลบของ เอช หนึ่ง บวกด้วย เอช สอง โอ้โห ง่ายเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ก็ได้พิกัด A มาเรียบร้อยแล้ว จะบวกกันนะครับ บวกกันซะ อันนี้ก็อาจารย์บวกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาว่าพิกัดของ A เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบหกจุดสามเจ็ด นะครับ ส่วนพิกัดของ A ตามแกน y ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ได้พิกัดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนเวกเตอร์ อาร์ ซี เอ ง่ายแล้วสิครับ เพราะว่าพิกัดจุด C มันก็คืออยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น อาร์ ซี เอ นะครับ ก็คือมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ C นะครับ แล้วก็มีจุดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ A นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็พิกัดที่จุด A ตั้งก่อนนะครับ ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบหกจุดสามเจ็ด ลบ ศูนย์ ไอ นะครับ แล้วก็บวกด้วย ลบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ลบ ศูนย์ เค เอ่อ ศูนย์ เจ ครับ นะครับ ก็จะได้ออกมาว่า อาร์ ซี เอ ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบหก จุดสามเจ็ด ไอ ลบด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เจ นะครับ ได้เวกเตอร์ R มาแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็เวกเตอร์ F บ้างนะครับ หรือเวกเตอร์ P ของเราคราวนี้นะครับ ถ้าแตกแรงตามนี้นะครับ เวกเตอร์ P ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าแตกแรงตามแกนอ้างอิงนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น พี เอ็กซ์ ก่อนนะครับเขียนเป็นเขียนนี้แล้วกันนะครับ จะได้ตามทัน เป็น พี เอ็กซ์ ไอ บวกด้วย พี วาย เจ นะครับ พี เอ็กซ์ ไอ ก็คือ ห้าสิบ ตัน ถูกไหมฮะ ห้าสิบ ตัน แล้วก็คูณกับ cos ห้าสิบ องศา นะครับ cos ห้าสิบ ไอ นะครับ ที่รู้อย่างนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า พี เอ็กซ์ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่คือ พี เอ็กซ์ นะครับ อยู่เป็นด้านชิดมุมนะครับ ก็เลยเป็น cos ห้าสิบ คราวนี้สังเกตดูว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยทิศทางมันสวนกับแกน x ที่กำหนดไว้นะครับ พี เอ็กซ์ ไปทางซ้ายเห็นไหมฮะ แกน x ไปทางขวาเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็แต้มเครื่องหมายลบให้มันหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปก็คือ พี วาย บ้างนะครับ สังเกตดูนะครับ พี วาย ก็มีทิศชี้ลงเหมือนกันสวนกับแกน y เพราะฉะนั้นก็เอาลบนำเลยนะครับ ก็เป็นลบ ห้าสิบ ไซน์ ห้าสิบ องศา j นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ว่าเวกเตอร์ p ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ สามสิบสอง จุดหนึ่งสาม นะครับ จุดหนึ่งสามเก้านะครับ เอามาสามตำแหน่งแล้วกันนะครับ i แล้วก็ลบด้วย สามสิบแปดจุดสามศูนย์สอง j คราวนี้โมเมนต์เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ เท่ากับ r cos f นะครับ คราวนี้ไม่ทำให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่า cos moment กันคล่องแล้ว เวกเตอร์ r ก็อยู่นี่นะครับ เวกเตอร์ p ก็อยู่นี่ ก็จับตั้ง determinant นะครับ determinant ที่ว่าก็คือ determinant ของแถว i j k นะครับ rx ry rz px py แล้วก็ pz นะครับ จับหา determinant ออกมาเนี่ย ก็จะได้โมเมนต์มีค่าเท่ากับ ลบ สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง จุดสี่ นะครับ ลบ สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง จุดสี่ k นะครับ ก็สรุปนะครับ ผลจากการย้ายแรงเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้แรง ห้าสิบ ตันเนี่ยมันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเกิดตัว couple หรือแรงคู่ควบขึ้นเนี่ยมีขนาดเท่ากับ ลบ สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง จุดสี่ นะครับ คราวนี้ถ้ามันเป็นลบก็แปลว่ามันมีทิศหมุนตามเข็มนาฬิกาจริงๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอบบอกทิศหมุนตามเข็มแล้วเนี่ยเครื่องหมายลบก็ไม่ต้องเอามาแล้วนะครับ ก็เหลือแค่นี้เองนะครับ เหลือแค่ตรงนี้นะครับ งั้นขอเขียนคำตอบไว้ตรงนี้นะครับ ที่ไม่พอนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวอย่างนี้เนี่ยพยายามจะบอกนักเรียนให้เข้าใจว่าเวลาเราย้ายแรงเนี่ยนะครับ ผลจากการย้ายแรงไปที่ตำแหน่งใดๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดโมเมนต์ ซึ่งขนาดของโมเมนต์ตัวนั้นเนี่ยก็จะคิดได้จากการคิดโมเมนต์ของแรงที่ย้ายไปรอบจุดที่ย้ายไปนั่นแหละนะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการย้ายแรง P ไปที่จุด C เพราะฉะนั้นเวลาย้ายแรง P ไปแล้วก็คือย้ายอันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนคิดโมเมนต์ตัวหนึ่ง โดยโมเมนต์ตัวนั้นเนี่ยให้คิดจากการ take โมเมนต์ของแรง P รอบจุด C ที่นักเรียนย้ายไปนั่นแหละนะครับ เอาแล้วนะครับ ตัวอย่างนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ลองค่อยๆฟังสิ่งที่อาจารย์บรรยายในตอนท้ายๆให้ดีนะครับ ก็จะเข้าใจว่าการย้ายแรงเนี่ยไม่ต้องไปเขียนรูปย้าย สองสาม ทีให้ให้ให้เมื่อยเหมือนตอนแรกแล้วนะครับ แค่รู้ว่าหลักการคืออะไรเท่านั้นเองนะครับ